โอเคนะครับ นี่กำลังจะไป Geneva ละจากมอนทรอ นี่นะฮะเมื่อกี้เหตุการณ์สดๆเลยคน ข้างหลังที่เป็นต่างชาติเหมือนกันนะคือเขาวางกระเป๋าไว้ที่ตรงนู่นที่เก็บกระเป๋านะ
เป็นกระเป๋าเล็ก
ใช่กระเป๋าเล็กไม่ใช่ที่วางใกล้ๆคือพวกผมมาเอากระเป๋าแล้วก็มาวางอย่างนี้เลยใช่ไหม
คือที่สวิตใช่ไหมคะเวลาเราขึ้นรถไฟมามันจะมีตรงช่องให้วางกระเป๋า แบบอย่างข้างบนเนี้ยเราก็จะมีตรงระหว่างทางเชื่อมระหว่างรถไฟแต่ละขบวนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถสอดกระเป๋าได้แล้วก็แบบ ถ้าเกิดเราเอาวางไว้ตรงนั้นนะบางทีคนเขาก็แค่ยกไปเลย
ใช่
อันนั้นเขาเหมือนแบบเสียไปละในนั้นมี iPad
มี iPad มีมือถืออะไรประมาณนี้ดีนะว่าไม่ได้เอาเครื่องใหญ่ไป เพราะฉะนั้นใครมาสวิตก็ทำแบบพวกผมนะ
อืม
คือใครจะมองใครจะว่าไงก็ช่างเขาเพราะว่าคือ่เราเล่าให้คนสวิตฟังอ่ะคือเขาไม่รู้เรื่องนะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยใช่เขาไม่รู้เรื่องนะว่าเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
อืมใช เขาไม่เชื่อ
เพราะมันเกิดขึ้นเฉพาะคนต่างชาติที่มาเที่ยวที่นี่เท่านั้น แล้วหน้าแบบเอเชียอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องกระเป๋าต้อง ระวังอย่างดีแล้วฮะถ้าเป็นไปได้วางไว้ใกล้ตัวโดยเฉพาะขึ้นรถไฟนะฮะ
อืม คือถ้า
วางไว้
คือถ้ามันหายแล้วคือมันหมดสนุก
มันหมดแล้วฮะ เพราะนั้นฝากไว้ให้ กินนะ โอเคเจอกัน
อ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะคืออยากให้แบบเวลาเรามาสมมติเรามีกระเป๋าใช่ไหมคะสัมภาระกระเป๋าถืออะไรก็แล้วแต่คือให้เราถ่ายรูปไว้เลยเพราะว่าวันสมมติถ้าเกิดของเราหายอ่ะเราจะได้โชว์แบบให้ตำรวจหรือว่าคนที่เขาช่วยเราตามหาดูว่าเออของที่เราหายค่ะมันหน้าตาเป็นยังไงเพราะคนจะนึกไม่ถึงหรอกคนจะไม่ถ่ายหรอกว่าแบบกระเป๋า backpack อะไรเงี้ย
มันจะเป็นไงใช่ โอเคนะฮะ Travel safe นะฮะ เดี๋ยวเจอกัน
เขาทำอะไรคะ
เขากำลังดูแมพโอเค นี่เรามาถึงแล้วนะ นั่งรถบัสในเมืองมา
เราอยู่เจนีวา
ใช่อยู่ Geneva แล้ว เราก็เดินไปประมาณ
เมืองคึกคืนอยู่
180 เมตร โรงแรมน่าจะอยู่ฝั่งซ้าย
อุ๊ย
ก็จะดูกันนะฮะจะปิดแมพแล้ว
เรากำลัง
นี่นะฮะมาปุ๊บเราก็ต้องกดตรงนี้ ใช่เหรอวะ ใช่ไหมวะ
อันนี้นะคะ เราก็รอ
อยากให้
รถเขาจอดติดไฟแดงแบบเป็นระเบียบน่ารักมากเลยอะ มันอยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
กำลังดูอยู่เดินไปประมาณ3นาที ก็ อยู่ฝั่งซ้ายถ้าผมไม่ผิดนะ
ทำไมเราไม่ข้ามตรงนี้ไปเลยอะถ้างั้นอะ
ไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแมพมันไม่ได้บอก ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อน
มันก็บอกอยู่นั่นไง
ไม่ได้บอกมันไม่ได้บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มันบอกปักอยู่แบบเนี้ยคือพี่ดูไม่เป็น
อยู่ซ้ายไม่อยู่ซ้ายเดี๋ยวตรงไปแล้วเราค่อยข้ามกันนะ ตรงนี้ดูข้ามง่ายกว่า
ถนนฟุตบาทที่นี่ก็จะดีนะคะ ก็คือแบบตรงระหว่างถนนอะ เราจะสามารถแบบเขาจะทำทาง slope ให้เราลากกระเป๋าได้เลยอะ เนี่ย คล้ายๆเอาจริงๆมันก็คล้ายๆสิงคโปร์เหมือนกันเนาะ ดูกันว่าคนนี้เขาจะทำเรา หลงหรือเปล่านะคะวันนี้พี่ว่าเราจะหลงไหมคะ
ไม่หลง
แน่นอน
แน่นอน
positive
positive for sure จริงยังมาตัดผมที่นี่ด้วยนะ เขาน่าจะตัดแบบพวกเก็บหนวดอะไรได้ดีแต่น่าจะโคตรแพง
<laughs>
นะ
ไม่แพงหรอก ประมาณ20,000อะไรเงี้ย
ไปเกี่ยวแล้ว
ระวังรถนะ เราถ่าย
โอเคนะครับ นี่กำลังเดินอยู่ โอ้ย คาดว่าจะไม่หลงนะแป๊บนึงว่าหยุดกันเพื่อความชัวร์ขอดูแมพอีกรอบหนึ่งนะครับ เราอยู่ไหนวะ โอเค นี่อยู่นี่
เหมือนจำได้ว่ามันอยู่
ต้องตรงไปอีก
ติดแม่น้ำอ่ะ
หน้าเนี้ยแหละแม่น้ำคือเนี้ยเดี๋ยวตรงไปสักพักน่าจะอยู่ตรงเห็นสวิสคอมนั้นป่ะน่าจะอยู่แถวนั้นนะ น้ำเขาสวยจังเลย สวยมาก น่าจะอยู่ตึกนั่นแหละคิดว่านะเดี๋ยวดูกันว่าเดาถูกหรือเปล่า เดินยังสวย เมื่อกี้เขาเกาหาครับ
ก็มันคือเป็นคำถามว่าพี่คิดว่ามันมีรถที่มันแบบจอดหน้าโรงแรมที่ใกล้กว่านี้ที่ไม่ต้องเดินแบบนี้ไหมเพราะก็เมื่อกี้ก็เห็น
เขาไม่เข้าใจ เขาไม่คุยละ
ค่ะ
นี่นะครับเขาหน้าบึ้งไปแล้วหนึ่ง
เขาพาเดิน ผิดทางย้อนกลับไปค่ะบอกแล้วว่ามันคนละทางเขาก็ไม่เชื่อ
มองผิดนิดหน่อยครับ
ไม่นิดนึง
นิดนึง โอเคเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมครับบ๊ายบาย
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในโรงแรมแล้วนะคะ อยู่หน้า reception แต่ว่าเราไม่เจอใครเลยอะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปยังไงด้วย เมื่อกี้ไปอ่านมาเขาบอกว่าให้ดูในอีเมลที่เราจองมาเขาอาจจะมีโค้ด แบบเข้าห้องให้เราอะไรเงี้ย แปลกดีแต่ภายนอกโรงแรมดูดีมากเลยนะ แต่เข้ามาคือเงียบมากเหมือนโรงแรมร้าง
เขาลงมา
สรุปคือยังไงคะคุณพี่
คือเขาบอกว่า ไอประตูเนี้ยมันเปิดอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เรามีรหัสล็อกอยู่ Please understand the first and second door น่าจะสองอันนี้ You'll be in room number 30 on the third floor ก็ต้องไปชั้น3นะครับ อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
ก็คือเขาให้เราไปที่ชั้น3นะ
อ่ะไปชั้น3
ไปชั้น3แล้วมันมีคนรอเราเหรอ
ไม่เขาก็จะใส่โค้ดเขาให้เลขมา5หลัก
ก็คือเราเหมือนแบบเราเช็คอินเองไม่มี
ใช่คือเขาเปิดเช็คอินตั้งแต่8 โมงถึง3 โมงเท่านั้น
อ๋อหมายความว่าเรามา late
ใช่
เรามาเกินเวลาบ่าย3 โมงมันก็เลยไม่มีคนรอเช็คอินเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเช็คอินเอง
ใช่ อืม
เรามา late แค่แป๊บเดียวเองนะ
ใช่2 นาที
2 นาทีไม่มีคนอยู่แล้ว โอเค โอ้ย หนูอะ
มาเดี๋ยวเจอ ไม่มาเช้า
ที่นี่ก็คือ ห้ามเช็คอิน late นะคะ ถ้าเช็คอิน late เราจะเจอแบบนี้ โอเค เข้ามา นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชั้น3จะเจอข้างบน
เข้ามาเลย
ไม่เอามันเจอกันครับชั้น3
บาย คนนี้เขากลัวลิฟต์นะคะ คนนี้เขาจะค่อนข้างกลัวลิฟต์ อันนี้เขากลัวว่ามันแบบมันแคบไป ลิฟต์ที่นี่นะคะ มันจะไม่ได้เปิดตอนแรกเรากลัวนะ มันจะต้องผลักออกไปเอง ตอนแรกเราก็แบบ เอ๊ะทำไมประตูมันไม่เปิด เราต้องผลักออกไปเอง แบบนี้ เขาขึ้นมาแล้วเหมือนมีคนหอบอ่ะ อัน
เขาบอกอันนี้น่าถูกนะ
นี้คือ
เขาบอก room number 30
อ๋อ ห้องเราคือ30เขาจะให้โค้ดมาผ่านอีเมล
เขียนอะไร
เปิดเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
30น่าจะห้องนี้เลยอะเราเลข 30เลยฉันนั่นไง
รู้ได้ไง มันเขียนเหรอ
เราชอบได้ห้องวิวเนาะแบบไม่ใช่วิวห้องริมอะ
แล้วเขาบอกว่าประตูมันเปิดอยู่แล้ว
ว้าว
มันเปิดไม่ได้เนี่ย
ต้องเสียบการ์ดไหมเราอ๋อนั่นไงคีย์การ์ด
มันต้องเสียบอะไร
เขาน่าจะมาเช็คอินให้เราอะเพราะว่าเราไม่อยู่เรามาไม่ทัน
9742เหรอต้องใส่โค้ดเหรอ
ตอนนี้เข้ามาในห้องแล้ว แต่ว่ายังเปิดไฟไม่ถูกนะคะ อันนี้ห้องน้ำ นี่ไง ก็แค่
เปิดไง
กดเลยอะ
โอ้แสดงว่านี่กดไม่ติดเหรอ
อันนี้ห้องน้ำ
แล้วไฟนี่ติดไฟเลยอ่ะกดไม่ติดเหรอ
ก็ดูโอเคนะคะ
อ้าวติดเฉยเลย อ้าวอะไรวะเนี่ย อ๋อมันน่าต้องใช้เวลานิดนึงมั้ง
อันนี้เป็น closet เป็นตู้โหตู้เสื้อผ้าใหญ่มากแบบ3
แล้ว
เมตรได้
นี่เปิดไงวะเนี่ย เปิดไป เปิดไปเลย
เป็นห้องที่เราได้นะคะ โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บสัมภาระก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปตลาดคริสต์มาสที่ lausanne นะคะ
โลซานโลซาน
lausanne จริงๆ lausanne เนี่ยเป็นเมืองที่ในหลวงรัชกาลที่9เคยอยู่อาศัย
เราต้องตรงไปเลยเฮ้ยฝนตกอะอ้วน
ฝนตกค่ะ ทำไงดีอ่ะ
ไม่ได้ถ้าวิ่งไปได้
มันมีทางอื่นที่ไม่ต้องเดินไปไหม
มันไม่มีอะ
คือมันเป็นตลาด market เขาเรียกนะ ตลาดคริสต์มาส market สุดท้ายที่เปิดอยู่ เพราะทุกๆที่เขาก็จะปิดแบบ22 23ธันวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไงดีอ่ะ
ไปซื้อร่มไหม
ซื้อลมขี้เหยียบแบกกลับอีก เดี๋ยวลองดู
ดีครับนี่นะครับกำลังจะไปที่ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ กำลังจะไปที่ตลาดคริสต์มาสที่โลซานนะฮะ จริงๆก็อยากกินนะลองกินไหมอ้วน เอาไหม เออ เดี๋ยวขอลองกินก่อนนะฮะ Hi Hello.
S'il vous plaît.
Can I have a beer chicken kebab?
Yes.
Can I have one, please?
Yeah. The sandwich dürüm. Chicken kebab sandwich ve dürüm. This is a sandwich.
Yeah.
Chicken. This is a dürüm.
Oh, like dürüm.
You like dürüm?
Yeah.
Okay, chicken.
Yes, please, sir. Thank you.
<laughs>
Where are you from?
Thailand.
Thailand.
Yes.
I'm from Turkey.
You're from Turkey. Amazing. Very nice.
Original.
We want to go to Turkey.
Yes.
We plan to go there next year.
Thailand, very, very good. Huh?
กำลังอวดช่องอยู่นะคะ
Yeah, Sa&Mind.
Sa&Mind.
Okay, Sa&Mind.
How much, sir?
11, please. 11.
Sure. Can credit card?
Yes.
What is that? Is that sausage?
Is that a sausage?
This is baklava.
Turkish sweet.
Turkish dessert. This is
What meat? Chicken?
No, no chicken.
Chicken, no.
This is the baklava. Sugar.
นี่ง่ายมากนะคะ ใช้บัตรแตะจ่ายเงินเรียบร้อย
แล้วก็เรียบร้อยเลย
ไม่ ถูกมากเลยอ่ะ
นี่นะฮะ ได้เคบับมาคือแบบโอ้โห
คนเนี้ยเขาชอบกินเคบับมากค่ะ
เนี่ยนี่คือไซส์อย่างเงี้ย
แต่ว่าอยู่ไทยเขาเหมือนแบบไม่ค่อยได้
มันเหมือนเคบับปลอมอะที่ไทยอะ
<laughs>
คือเราเคยกินเคบับจริงมาแล้วมันกินเคบับปลอมแล้วมันไม่ใช่ไงแต่ลองกินคือใหญ่มากฮะ11 ฟรัง
อันนี้ ถ้าปลอมกว่านี้ก็ไม่ได้ละ จริงกว่านี้ไม่ได้ละ เพราะอันนี้มาจากตุรกีเลย เคบับไก่
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมาก เกิดลายปากแห้ง
กิน
เอ้ย อืม
มันต่างกันยังไง
โอ้โหเดี๋ยววนชิม
<laughs> อือหือ น่าจะอร่อยจริงนะคะเนี่ย
อืม
เขาฟินเหรอคะ
อืมอืมอืม
เขาต้องเต้นก่อน
อืมอืมอืม ครับก็
อ่ะ มันใหญ่ใหญ่จริง ถูกเนาะ
กัดไปเลย กัดอีก เป็นไง อร่อยไหม อ่ะ
รสชาติคือ มันไม่เหมือน รับใดๆในประเทศไทยอ่ะ
อันนี้น่าจะของจริงแหละ มันคืออาหารตุรกีเลย อิสตันบูลเคบับ คงจะไม่มีอะไรแท้กว่านี้แล้วล่ะอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ อ๋อร้านตัดผม ไม่เอาจริงๆไม่แพงนะคะ <laughs> ร้านขายยายังน่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ยเหนื่อย
<laughs> เดินขึ้นเขา อันนี้ last minute อะไรอ่ะ น่าจะ flight อ๋อ ทัวร์ค่ะ last minute ทัวร์ เป็นราคาแบบ ซื้อก่อนบินอะไรอย่างงี้ถูกๆ เขาไปละ เขาได้เคบับ คู่ใจแล้วเขาก็ เดินไม่รอละ เขาฟินละ
คือตัวแป้งเขาว่ามันเหนียวมันติดฟันบ่อยมันติดฟันง่ายมาก
มันไม่อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
เอ้ยเมืองนี้น่ารักนะพี่ชา นะ lively อยู่
ดีกว่า Geneva เราเลือกถูกอะ
เขากำลังเลือกมีดกันนะคะ เมืองนี้นี่ ต้องซื้อมีดเป็นของฝาก พวกมีดพกอะไรเงี้ย คือบางคนเขาถือว่าแบบเป็นมรดกเลยอะ ซื้อหนึ่งอันใช้ได้ตลอดไป รุ่นลูกรุ่นหลาน พี่ซา อันนี้ยังเดินตามแมปอยู่ปะ
ใช่
เคบับที่นี่เยอะนะ
หมาที่เราทำได้เจ็บแล้ว
ที่นี่เขา
อืม
หมาอึเขาก็เก็บอึหมาใส่ถุง น้องหมา สะอาดมากค่ะเมือง
อืม
ที่นี่ไม่ค่อยมี homeless เนาะ เห็นแต่มีไม่เยอะอะ
กินไหม
ถ้าเอาจริงๆ ถ้ากินคนเดียวไม่ถูกแย่งอ่ะ อันเดียวอิ่ม
อิ่ม
ดูเพราะว่าเนื้อไก่มันแบบ มันเยอะอะ
แป๊บนึงนะให้มันไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง นี่เยอะมาก แต่เนี้ยพี่ว่าเป็นร้านแรกที่ เข้าใจที่คนชอบบอกว่ามันเค็ม ที่สวิตเค็มอันนี้เหมือนเค็มนิดนึง เดินอีก4 นาทีฮะน่าจะถึงละ ให้ขึ้นมาเหนื่อยเลย โอเคนะครับนี่เราก็ถึงสนามเอ้ยไม่ใช่สนามดิ อะไรนะ
ตลาดคริสต์มาส
ตลาดคริสต์มาสแล้ว น่าจะเริ่มตรงนี้นะน่าจะใช่แหละดูแล้วล่ะ เมื่อกี้กินในนี้ไป
อิ่มมาก
ก็อิ่มในระดับหนึ่ง
ถือว่าเป็นการตัดสินใจรองท้องที่ดี
ที่มาเนี้ยนะ
ใช่
<laughs>
<laughs>
ไปทักทายเด็กเขาอีก เขียวยัง เขียวแล้วป่ะ อ้าว
เริ่มตั้งแต่ร้านแรกเลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่ร้านแรกเลยโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ชีส homemade เหรอ
มันคืออะไรเหรอ
ชีส homemade
เป็นชีสนะฮะ ถือว่าเราเลือกถูกแล้วนะอ้วนนะ
ใช่
เดินข้างนอกกันดีกว่า
นี่อะไรอ่ะน่ารัก
2 ดอล2 ฟรังต่อ piece ลองไหม
ต้องลอง
ต้องลองอยู่แล้ว
เอาแบบ อันไหนดีอ่ะ กินเลยได้ปะ
กินเลยดิ ได้แล้วก็กินเลยดิ นะครับ
เขาให้สตอรี่ด้วย
อร่อยมาก ได้ยินเสียงเพลงได้ด้วย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะฮอตไวน์ปะ
อ๋อ no จริงเหรอ Madam, do you have hot wine?
Yes.
Yes. Can I try one, please?
ฟรังนะคะ
Merci beaucoup.
Merci à vous. คนนี้เขาได้แวะทุกร้านเลยค่ะ
ได้ hot wine สบายใจแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็พยายามพูดภาษาเขานะครับ
พูดได้แค
Merci beaucoup
่
แล้วก็
นั้น
Comment ça va ça va bien merci
ได้แค่สองคำค่ะ
Comment tu t'appelles
อ่ะสามคำ
Je m'appelle Satya
โอเคสี่คำ
นี่ไปไหนต่อดี
ทางนู้นค่ะ
ทางนู้นนะ
อันนี้ยังไม่ได้เข้างานเลย ไปค่ะ
แต่หก
ทำ
อันนี้รอบที่แล้วเรากิน red wine
สี่เอ๊ะ
หกเหมือนกัน
หกเหมือนกัน
เรากิน red hot wine ไป อันนี้ white hot wine เหมือนจะแรงกว่าอันก่อนนะ
แรงเหรอ
แรงกว่า
อันนี้เป็นไวท์ใช่ปะ
ลองชิมไหม
โอเคค่ะ
อันนั้นก็
น่าจะกินเสร็จแล้วก็เมา เออ อันนี้แรง
แรงกว่าใช่ไหม
รู้สึกเหมือนช็อกโกแลตยังติดอยู่ที่คางเหนียวเหนียว
ไม่มีนิดหน่อยมีตรงนี้ลบกันลบกัน
<laughs>
นะ
ดี
ดีนะ โอเค
ถ่ายกับคุณลุงซานต้า
Thank you.
Thank you เขาไม่ได้ยินหรอก เข้ามาร้านแรก อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อช็อกโกแลต น่าจะเป็นช็อกโกแลตร้อนค่ะ มีนิวเทลล่าด้วย มีโฟกราส อันนี้คือไวน์เหรอ
กินไหมเอากินปลาไหม
มีโฟกราด้วย
เอาไหม
เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าอยากกินอะไรเพราะกินทุกร้านคงไม่ไหวอะค่ะพี่ชา ข้างในอะเหรอ
4.5ฟรังก์
ไวน์ที่นี่ 4.5 ฟรังก์แต่ร้านนั้นอร่อยนะ
ที่ซื้อมาใช่ โอ้โหดีมากเลยที่เรามาว่ะ
คือเรามาช่วงหลังวันที่ 24 มันก็จะคึกคักน้อยลง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ก็
อ๋อนี่ร้านที่เราไปซื้อ
ถ้ามาก่อนหน้านี้น่าจะคึกคักกว่านี้ แต่ก็ยังดีแล้วยังได้เห็นบรรยากาศบ้าง อันนี้อะไรอะพี่ซา
มันน่าจะเป็นร้านวิสกี้แอลกอฮอล์
เขาส่วนใหญ่น่าจะเป็น homemade ไหม ที่นี่
นะ
homemade
Sure. เหมือนเขาน่าจะไอ้นี่
ถ่ายรูปเราเหรอ
อะไรนะเหมือนเราถ่ายรูปเขาแล้วเขาไม่ชอบมั้ง
เขา อ๋อเขาก็เลยบอกว่าถ่ายคืนแต่เราฟังเขาไม่ออก
เออถ่ายขึ้น แล้วเขาชอบ
เขาชอบ อันนี้10ฟรังก์ทางร้านนะคะ เป็นถุงมืออะไรแบบนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็น อุ๊ย อันเนี้ยน่ากิน มันไม่ใช่ชีส มันเป็นเหมือนนัทแต่ต้องซื้อ
ร้านที่เราเจอใน YouTube อ่ะ
อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ เป็นเบอร์เกอร์เหรอคะ อาจจะแวะร้านนี้มีช็อกโกแลต อันนี้เป็น drink เมนมีฟองดูป่ะ ตั้งแต่มานี่มาสวิตยังไม่ได้กินฟองดูเลยอ่ะ
มีฟองดูปะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองเดินให้ทั่วก่อนแล้วกันนะ
เหมือนเมื่อกี้ป้าเขาน่าจะโมโหนิดนึงนะฮะ
หรอ แต่เขาก็แบบประชดเราในการแบบยิ้ม เราก็ไม่รู้เราก็ยิ้มกลับ เดี๋ยวเดินอันนี้ให้เขาก่อน
เราบอก
น่าจะมีเท่านี้แหละ แต่ดีนะที่เราไม่เสียค่าเข้า นี่มีเครปใช่ปะฟองดู
อันนี้มันน่าจะฟองดูแบบไม่ใช่ฟองดูจริงนะแม่ไม่เอา เราต้องกินฟองดู
อ๋อ เขาก็ดูไปมีเป็นหม้อเลยอ๋อนี่ไม่ใช่นี่เป็นเกาลัดแล้วก็วอฟเฟิล ไปหาอะไรกินกันเถอะหิว
มันจบแล้วเหรอ
น่าจะเราเดินยังเดินไม่ครบอะอีกฝั่งหนึ่ง
ป่ะ ลองไปดู มันไม่ได้หนาวนะแต่ควันออกปากเฉยเลย
เพราะว่ากินอันนี้ร้อนๆปะ
ไม่นะ ไม่เกี่ยว
ใช่เกี่ยว
เหรอ
ยังมีความพยายามอยากได้โรเล็กซ์อยู่นะคะ ครั้งที่แล้วที่เราไปเซอร์แมทนะ เขาก็ไม่ขาย เขาบอกว่าให้ลองแวะดูร้านอื่น แต่เวลาเขาเปิดร้านมาเนี่ย 20 นาทีแรกก็หมดแล้ว ยิ่งรุ่นที่แบบแพงๆดังๆ พวก Submariner อะไรเงี้ยค่ะ ก็จองคิว 5-10 ปี เหมือนคนนี้เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม ถ้าเกิดขายนะคะ มันจะมีราคาติด แต่เนี้ยเขาจะเขียนว่า for show exhibition only
ลองเข้าไปถามไหม
เข้าไปสิ
ข้างในไม่ต้องถ่ายนะ
เขาจะได้รู้ว่าความผิดหวังเป็นยังไง รออยู่ตรงนี้ละกัน เป็นไงคะ
บ่มี
ความผิดหวังหน้าตาแบบนี้นะคะ
ไม่มีเลย เขาบอกเวลารอ5 ถึง 10 ปีเหมือนเดิมครับ อะยังไง
เมื่อกี้ได้ของฝากแล้วนะคะ นี่เป็นร้านน่ารักมากเลย เขาเป็นร้านขายเป็นแบบทอง เอ้ย เป็นเงินแท้ silver แท้ แล้วก็เลยได้ของฝากจากสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วนะคะ เป็นของ เก็บเล็กๆน้อยๆว่าโอเคเรามาฮันนีมูนทริปนี้เป็นที่ระลึก เป็นต่างหู เป็นรูปอันนี้ค่ะ ไบโค
บ๊ายบาย
Seven and two for glaze. Quand tu me le redonnes, je te redonne two.
Oh, I
Okay, exchange.
Okay.
นี่นะคะเรากำลัง คือตอนแรกเราอยากกินฟองดู แต่ว่าไปไปมาๆเหมือนแบบเดี๋ยวไปหากินที่อื่นดีกว่า วันนี้หิวละ เดี๋ยวหาอะไรกินง่ายๆ ก็เลย
Thank you.
สั่งเป็นฮอทดอกไปนะคะ วันนี้กินฮอทดอกอีกแล้วนะคะ เข้าได้แล้วทางนู้น
Thank you so much.
ของหนู
เอาอะไรมั่ง
ก็คือแบบฮอทดอกจริงๆ
ของจริงเลย แล้วก็เดี๋ยวดูอันนี้คืออะไรวะ
ประมาณ200กว่าบาท
อันนี้คืออะไร
ให้เดาก็คือมัสตาร์ด มายองเนส แล้วก็ ketchup อย่าใส่เยอะอันเนี้ย มันมัสตาร์ดมันใส่เยอะไม่ได้
อันนี้แมงเน็ตด้วยนะ
ค่ะ
ให้มันบีบ
เหมือนหมดเหรอ เหมือนบีบนมวัวเลย
Oui, mais ça dépend, ouais. Moi, je préfère que ce soit dur que mouillé.
มันหมดเหรอ
อืม ต้องเอาไหม
เอาต้องเอา
Excuse me, do you have mayonnaise? No. อ่า
มันจะหมด
<laughs>
เอาเยอะๆ
อ่า
เขากำลัง fill
อ๋อ feel อยู่อ่ะ
เขาเปิดฝาข้างบนละ
อืม
เพราะเขา
Chaque fois quand tu vois, quand je passe,
อ่า
tu vois, je vois déjà
โอเค
qui tombe. Ah oui, il y avait une fois aussi,
ไป
อันนี้ดินเนอร์ของเรานะคะฮอทดอก